พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับ Thailand Max เทศสุดขีดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดรัตนารามครับ หรือว่าวัดแก้วนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถาน สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ใช่ครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ ว่า ไชยาก็มีโบราณสถานด้วย สวยครับ ทรงคล้ายๆแบบทางอยุธยา สุโขทัย ลพบุรี หรือว่าเชียงแสน หรือว่าเชียงใหม่ นะครับ ก็จะมี วัดนี้แหละครับ วัดแก้วเนี่ยแหละครับ สวยงามมากๆนะครับ ใช่ใช่ โอ้โห นี่ครับอันนี้ด้านในนะครับ โอเค ใช่ใช่เดี๋ยวขอถ่าย ประมาณนี้ครับ ใช่เพราะเมื่อกี้ผมที่ผมถ่ายนี่ก็คือเป็น ที่มีพระพุทธรูป ด้านในด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ใช่ครับวัดแก้ว นะครับ โบราณสถาน อีกแห่งของอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ใช่อยู่ด้านข้าง สวยๆ โอ้โห เห็นตรงคล้ายๆแบบของทางเชียงใหม่เหมือนกันนะ ใช่ใช่จะมีแจ่งมีอะไรเงี้ย แจ่งแบบคูเมืองเชียงใหม่อ่ะเออ แนวแนวนี้เลยครับเป็นโบราณสถานเหมือนกัน นี่ด้านนี้เลยครับ อืม สวยครับโอ้โห ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ อ่าด้านนี้ก็มีนะ สวยๆ เป็นมุมขอบ ใช่ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ากลับมาพบผมต่อกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด